สวัสดีจ้าทุกคน พาพี่น้องมาเบิงกุหลาบช่อ พี่น้อง ตรงนี้ สวยสวย ดูดิเป็นช่อสวยมาก เป็นช่อจ้ะไอ้นี่คือก้านเดียวนะทุกคนเนี่ย เห็นไหม ออก เนี่ย ก้านเดียวเป็นช่อ สวยงามมาก แต่แบบนี้อยู่ไม่นานนะทุกคนร่วงไวเนี่ยจ้ะ สวยงามมาก ทุกคนพี่ ร่วงไวมาก เนี่ยจ้ะมึงเนี่ย นี่ เอ้ยพี่น้อง มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย เนี่ยจ้ะมึงติ สวยมากเป็นช่อเอาไปเสียบแจกันสวยเลยจ้ะแบบนี้ เสียบแจกันสวย สวยพี่น้องเป็นตาเอาไปปลูก เนี่ย อันนี้คือต้นที่ทำงานเด้อจ้ะนี่ สวย ค่อยพักเบรกค่อยก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องได้ดู สวยมาก กุหลาบเป็นช่อช่อพี่น้องเอ้ย พี่ เป็นตาตัดไปช้ำ คุณนะพี่น้องพี่ สวยสดงดงาม สวย โอ้ย อะไรจะสวยมากขนาดนี้เธอ คุณนะ โอ้ยพี่ พี่พี่น้อง พี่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  พี่ว้าสวยเป็นพุ่มเป็นพวง สวย ต้นนิดเดียวนึงจ้าทุกคน ต้นนิดเดียว พี่ พี่ พี่ทั้งพี่จ้าข้างนอกให้งามจ้า ข้างนอกมึงเนี่ยพี่น้อง เนี่ย สวยมาก สวยมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าทุกคน